สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็คิดว่านอนพอแล้วนะ 6-7 ชั่วโมง แต่ทำไมระหว่างวันมันยังเพลียๆ สมองตื้อๆ เหมือนมีอะไรมาดึงประสิทธิภาพเราไว้ อาการแบบนี้แหละครับ อาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังสะสมสิ่งที่เรียกว่าหนี้การนอนหลับโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันกัดกร่อนพลังงานและก็ศักยภาพเราไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นหน่อยครับ โดยมีข้อมูลอ้างอิงจากงานวิจัยในหนังสือที่ดังมากเรื่องการนอน Why We Sleep เราจะมาลองประเมินตัวเองง่ายๆ ด้วยคำถามแค่ 2 ข้อเท่านั้น ที่จะบอกได้ว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเรานอนพอหรือเปล่า แล้วมันกระทบงานเรายังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ เรื่องนอนนี่สำคัญกว่าแค่พักผ่อนนะคะ มันเป็นกระบวนการที่ร่างกายกับสมองต้องใช้เวลาซ่อมแซมตัวเอง ฟื้นฟู จัดการข้อมูลเยอะแยะเลยค่ะ การที่เราไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้สังเกตสัญญาณว่านอนไม่พอเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ การเข้าใจสัญญาณพวกนี้เลยสำคัญมากๆค่ะ เหมือนเช็คสุขภาพการนอนเบื้องต้นเลย
ครับผม งั้นเราต้องเข้าใจอะไรก่อนบ้างครับ ถึงจะไปดูสัญญาณได้
อยู่ 2 ระบบหลักๆ ค่ะ ระบบแรกคือจังหวะรอบวัน หรือที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพ อันนี้เหมือนนาฬิกาปลุกในตัวเรา บอกว่าควรตื่นตอนไหน ง่วงตอนไหน กับอีกระบบที่สำคัญมากสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือแรงกระตุ้นให้หลับหรือ sleep pressure ค่ะ
แรงกระตุ้นให้หลับเป็นยังไงครับ
มันเกิดจากสารเคมีตัวหนึ่งในสมองชื่ออะดีโนซีนค่ะ
อะดีโนซีน
ใช่ค่ะ คือยิ่งเราตื่นนานๆ เนี่ย สารตัวนี้มันก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพเหมือนเราเทน้ำใส่แก้วในเรื่อยๆ นะคะ พอถึงจุดหนึ่งมันก็เริ่มเยอะขึ้น ทำให้เรารู้สึกง่วง เป็นแรงกดดันว่าต้องไปนอนแล้วนะ เพื่อให้ร่างกายได้กำจัดอะดีโนซีนออกไปตอนเราหลับนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นตัวจับเวลาความเหนื่อย ความล้าของสมองเรานี่เอง แล้วปกติเราต้องนอนนานแค่ไหนครับ ถึงจะเคลียร์ไอ้เจ้าอะดีโนซีนนี้ออกไปได้หมด ที่ได้ยินบ่อยๆ ก็ 8 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คำแนะนำทั่วไปจาก WHO หรือ National Sleep Foundation ก็จะบอกว่าผู้ใหญ่ควรนอนเฉลี่ยคืนละ 8 ชั่วโมง ซึ่งเวลาราวๆนี้ก็จะพอให้ร่างกายกำจัดอะดีโนซีนที่สะสมมาทั้งวันออกไปได้เกือบหมด แล้วก็ทำงานซ่อมแซมส่วนอื่นๆ ได้เต็มที่ด้วยค่ะ การนอนน้อยกว่านี้แบบต่อเนื่องเรื้อรัง ก็จะทำให้อะดีโนซีนมันเคลียร์ออกไปไม่หมดไงคะ มันก็จะสะสมค้างข้ามวัน กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าหนี้การนอนหลับหรือ sleep debt นั่นเองค่ะ
เข้าใจภาพชัดเลยครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสัญญาณเตือนกันเลยดีกว่า กับคำถามข้อแรกนะครับ ให้ผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะครับว่า หลังจากตื่นนอนตามปกติในตอนเช้า สมมุติตื่น6โมง7โมงเช้า พอถึงช่วงสายๆสัก 10โมงหรือ 11โมง ถ้ามีโอกาสได้เอนหลังหรืออยู่ในที่เงียบๆเนี่ย จะสามารถกลับไปงีบหลับต่อได้ง่าย ๆ เลยหรือเปล่า หมายถึงว่าแบบแค่หัวถึงหมอนหรือเอนตัวปุ๊บก็แทบจะหลับปั๊บเลยไหม
คำถามนี้ทรงพลังล่างนะครับ คือถ้าคำตอบคือใช่ หลับต่อง่ายมากช่วงสายๆ ทั้งที่เพิ่งตื่นมาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณค่อนข้างชัดเลยค่ะ ว่ามีแนวโน้มสูงมากๆ ที่กำลังมีหนี้การนอนหลับสะสมอยู่
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือระดับอะดีโนซีน หรือแรงกระตุ้นให้หลับเนี่ย มันยังค้างอยู่สูงเกินไป การนอนเมื่อคืนมันยังเคลียร์ของเก่าออกไปไม่หมดนั่นเองค่ะ คนที่นอนพอจริง ๆ คุณภาพดีจริง ๆ ช่วงสายๆแบบนั้น สมองควรจะตื่นตัวเต็มที่ แรงกระตุ้นให้หลับควรจะต่ำมากๆ การจะกลับไปหลับง่าย ๆ เลยเนี่ย ไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ
โหไม่เคยคิดมุมนี้เลยครับ ปกติคิดว่าตื่นแล้วก็จบกันไป ไม่คิดว่าความง่วงหลงเหลือตอนสายๆจะเป็นตัววัดได้ขนาดนี้ แล้วผลเสียของการที่อะดีโนซีนมันค้างอยู่ มันแค่ทำให้เพลียๆหรือเปล่าครับ หรือมันมีอะไรมากกว่านั้น
มันร้ายแรงกว่าแค่รู้สึกเพลียนะคะ ที่น่ากลัวคือหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าประสิทธิภาพตัวเองตกลงไปเยอะแค่ไหน มีงานวิจัยในหนังสือ Why We Sleep ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาศึกษาคนที่นอนแค่คืนละ 6 ชั่วโมงติดต่อกัน 10 วัน ผลคือประสิทธิภาพการทำงาน การตอบสนองสมาธิเนี่ยลดลงไปเทียบเท่ากับคนที่อดนอนมา 24 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เทียบเท่าอดนอนทั้งวันเลยเหรอครับ แค่นอน 6 ชั่วโมง 10 วันเนี่ยนะ โห ฟังดูน่ากลัวมาก เพราะหลายคนก็นอนประมาณนี้เป็นปกติเลยนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองก็ยังโอเค ยังทำงานไหว
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย คือคนส่วนใหญ่ที่นอนน้อยเรื้อรัง มักจะปรับตัวชินชากับความรู้สึกง่วง ความเหนื่อยล้าได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าประสิทธิภาพสมองร่างกายไม่ได้ลดลงนะคะ เขาแค่ชินกับภาวะนั้น แล้วก็อาจจะประมวลความสามารถตัวเองสูงก็เป็นความจริงด้วยซ้ำงานวิจัยชิ้นเดิมยังบอกอีกว่า คนกลุ่มนี้แทบไม่รู้ตัวเลยว่าประสิทธิภาพตัวเองตกไปมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับตอนนอนเต็มอิ่มจริง ๆ และที่น่ากลัวกว่านั้นอีกคือภาวะหลับในหรือ microsleep ที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
หลับในนี่คืออาการวูบหลับสั้นๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันคือการที่สมองวูบหลับไปแค่เสี้ยววินาทีหรือไม่กี่วินาทีเอง แต่ในช่วงสั้นๆนั้นนะคะ การรับรู้โลกภายนอกจะหายไปเลย สมองส่วนควบคุมสติจะปิดตัวลงชั่วคราว ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดตอนขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรนะคะ
โห อันตรายมากเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งภาวะนี้พบได้บ่อยในคนที่อดนอนเรื้อรัง แม้จะนอนแค่ 6 ชั่วโมงก็ตาม เพราะสมองพยายามจะทวงคืนการนอนที่ขาดไป
ฟังแล้วน่ากลัวจริงครับ สรุปคือ แค่การที่เราง่วงแล้วก็หลับง่ายช่วงสายนี่ ก็เป็นสัญญาณเตือนสำคัญแล้วว่า การนอนเราอาจจะยังไม่พอจริง ๆ แล้วมันก็ส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพ ความปลอดภัย โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนไฟเตือนสีเหลืองขึ้นที่หน้าปัดรถยนต์นะคะ บอกว่ามีอะไรไม่ปกติแล้วนะ ต้องเช็คแล้ว
เอาล่ะครับ ทีนี้มาต่อกันที่สัญญาณเตือนข้อที่ 2 อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมยอดฮิตของคนทำงานเยอะเลย คำถามคือ สามารถทำงานได้อย่างมีสมาธิและเต็มประสิทธิภาพในช่วงเช้า คือก่อนเที่ยง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพากาแฟ หรือเครื่องดื่มคาเฟอีนอื่นๆเลยหรือไม่
คำถามนี้ก็จี้ใจดำหลายคนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าคำตอบคือไม่ แบบว่ารู้สึกขาดกาแฟไม่ได้เลย หรือต้องเติมคาเฟอีนตลอดช่วงเช้าเพื่อให้สมองมันแล่น หรือแค่ให้รู้สึกตื่นพอจะเริ่มงานได้เนี่ย อันนั้นก็อาจเป็นอีกสัญญาณหนึ่งค่ะที่บ่งชี้ว่ากำลังใช้คาเฟอีนเพื่อ กลบเกลื่อนหรือเยียวยาอาการง่วงซึมจากภาวะหนี้การนอนหลับที่สะสมอยู่นั่นเอง
เอ๊ะ แต่บางคนอาจจะเถียงว่าดื่มกาแฟแล้วมันก็ช่วยให้ตื่นจริง ๆ นี่ครับ ช่วยให้มีสมาธิทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ มันไม่ได้แก้ปัญหาการนอนไม่พอเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือคาเฟอีนมันช่วยให้เรารู้สึกตื่นขึ้นจริง แต่มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของความง่วงนะคะ กลไกของคาเฟอีนคือมันเข้าไปในสมอง แล้วไปบล็อกหรือไปแย่งที่นั่ง ตัวรับสารอะดีโนซีนค่ะ พออะดีโนซีนจับกับตัวรับไม่ได้ สมองก็เลยไม่ได้รับสัญญาณความง่วงที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าขึ้นแบบชั่วคราว
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนไปปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับความง่วง แต่ตัวความง่วงจริง ๆ คืออะดีโนซีน มันก็ยังสะสมอยู่ไม่ได้หายไปไหน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คาเฟอีนไม่ได้ช่วยลดระดับอะดีโนซีน หรือไปชดเชยหนี้การนอนหลับให้เราเลยแม้แต่น้อยนะคะ แค่ปิดบังอาการง่วงไว้ชั่วคราวเท่านั้น แล้วพอคาเฟอีนหมดฤทธิ์ซึ่งมักใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยอะดีโนซีนที่มันสะสมรออยู่แล้วเต็มที่ก็จะถาโถมกลับเข้ามาที่ตัวรับสัญญาณทำให้เกิดอาการที่เขาเรียกกันว่าคาเฟอีนตกหรือ caffeine crash นะคะ
อ่า เคยเป็น
เราจะรู้สึกง่วง เพลีย สมองตื้อยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะเจอฤทธิ์ของอะดีโนซีนที่ถูกกดไว้กลับมาเต็มๆเลย
นึกภาพออกเลยครับ ตอนบ่ายๆนี่หมดแรงเลย แล้วในหนังสือ Why We Sleep มีตัวอย่างอะไรเกี่ยวกับผลของคาเฟอีนอีกไหมครับ ที่น่าสนใจ
มีการทดลองที่เห็นภาพชัดมากค่ะ เขาให้แมงมุมได้รับสารต่างๆ รวมถึงคาเฟอีนด้วย แล้วก็ดูว่ามันชักใยยังไง ปรากฏว่าแมงมุมที่ได้คาเฟอีนเนี่ยชักใยออกมาแบบผิดรูปผิดร่างเละเทะไม่มีแบบแผนเลยค่ะ เทียบกับใยปกติ หรือแม้แต่ใยของแมงมุมที่ได้สารเสพติดตัวอื่นนะคะ
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าคาเฟอีนเข้าไปรบกวนการทำงานที่ละเอียดอ่อนของสมองจริง ๆ แม้แต่ในสัตว์เล็ก ๆ อย่างแมงมุม
แสดงว่าการพึ่งพามันทุกเช้า เพื่อจะทำงานได้เนี่ย ก็เหมือนกับเราแค่กดปิดเสียงนาฬิกาปลุก แต่จริง ๆ แล้วร่างกายเรากำลังตะโกนบอกว่าต้องการพักผ่อนเพิ่มอยู่
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนว่าระบบการนอนเราอาจจะกำลังมีปัญหา คุณภาพหรือปริมาณการนอนอาจจะไม่พอจริง ๆ แล้วการใช้คาเฟอีนเป็นประจำนะคะ ก็อาจส่งผลเสียต่อการนอนในคืนถัดไปด้วย เพราะคาเฟอีนมีสิ่งที่เรียกว่าครึ่งชีวิต หรือ half life ประมาณ 5-7 ชั่วโมง
ครึ่งชีวิต
ค่ะ หมายความว่าถ้าเราดื่มกาแฟตอนบ่าย3กว่าคาเฟอีนจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งในร่างกายก็ปาเข้าไป2-3ทุ่มแล้วค่ะ แล้วกว่าจะหมดฤทธิ์จริง ๆ อาจจะนานกว่านั้นอีก ซึ่งมันก็จะไปรบกวนความสามารถในการหลับลึกของเราได้ทำให้เกิดเป็นวงจรที่แย่ลงไปอีก
กลายเป็นวงจรอุบาทเลยนะครับ นอนไม่พอ ต้องพึ่งคาเฟอีน คาเฟอีนก็ดันไปรบกวนการนอนคืนต่อไปอีก ยิ่งนอนไม่พอหนักขึ้น ทีนี้พอเราเห็นทั้งสองสัญญาณนี้แล้วนะครับ ทั้งเรื่องง่วงง่ายตอนสาย กับเรื่องต้องพึ่งคาเฟอีน มันก็คงจะนำไปสู่ผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เมื่อมีหนี้การนอนหลับสะสม ร่างกายเพลีย สมองล้า ประสิทธิภาพการทำงานย่อมลดลงอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย เรื่องนี้มีการศึกษาในที่ทำงานยืนยันเยอะมากค่ะ พบว่าพนักงานที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน มีแนวโน้มจะแสดงพฤติกรรมที่เรียกว่าการกินแรงในกลุ่ม หรือ social loafing มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
การกินแรงในกลุ่มหรือ social loafing นี่คือยังไงนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
Social loafing คือปรากฏการณ์ที่คนเรามักจะออกแรงหรือทุ่มเทน้อยลง เมื่อต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นกลุ่ม เทียบกับตอนที่ต้องทำงานนั้นคนเดียวค่ะ งานวิจัยพบว่าพนักงานที่อดนอนหรือนอนไม่พอเนี่ยพอต้องทำงานเป็นทีม พวกเขาจะเลือกทำงานที่ง่ายที่สุด หรือใช้ความพยายามน้อยที่สุด ปล่อยให้คนอื่นในทีมรับภาระงานที่ยากกว่าไป
เอ้า
หรือพูดง่ายๆก็คือ ไม่ค่อยเต็มที่กับงานกลุ่มเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ
แปลว่าความง่วงทำให้คนเราขี้เกียจขึ้นเหรอครับ หรือมันซับซ้อนกว่านั้น
มันซับซ้อนกว่าแค่คำว่าขี้เกียจนะคะ ต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องนิสัยส่วนตัวโดยตรง แต่เป็นผลทางสรีรวิทยาจากความเหนื่อยล้าของสมองและร่างกายค่ะ คือเมื่อสมองล้า การควบคุมตัวเอง แรงจูงใจที่จะทุ่มเทกับงานที่ต้องใช้ความคิดพลังงานเยอะๆ มันก็ลดลงโดยอัตโนมัติ ร่างกายจะพยายามสงวนพลังงานโดยสัญชาตญาณ พนักงานเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะกินแรงนะคะ แต่ภาวะอดนอนมันบั่นทอนความสามารถและความตั้งใจในการทำงานหนักลงไปจริง
ผลกระทบมันน่ากลัวนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่ต่อตัวเอง แต่ต่อทีมต่อองค์กรโดยรวมเลย มีการประเมินความเสียหายเรื่องนี้ไว้ไหมครับว่ามันแย่ขนาดไหน
มีค่ะ มีการประเมินในสหรัฐนะคะว่าการที่พนักงานนอนไม่พอเนี่ยสร้างความสูญเสียทางผลิตภาพให้บริษัทคิดเป็นมูลค่าหลายพันดอลลาร์ต่อคนต่อปีเลยทีเดียว
โห หลายพันดอลลาร์ต่อคนต่อปี
ใช่ค่ะ เพราะนอกจากเรื่อง social loafing แล้ว การอดนอนยังนำไปสู่ความผิดพลาดในการทำงานที่เพิ่มขึ้น การตัดสินใจที่แย่ลง ความคิดสร้างสรรค์ลดลง แล้วก็ปัญหาด้านความปลอดภัยที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
แล้วมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพความผิดพลาดพวกนี้
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากจากในหนังสือค่ะ คือการอดนอนเรื้อรังยังเชื่อมโยงกับพฤติกรรมที่อาจจะผิดจริยธรรมในที่ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
ผิดจริยธรรมเลยเหรอครับ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น อาจจะมีการโกงเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น การบิดเบือนข้อมูล หรือการตัดสินใจที่เอาเปรียบคนอื่น โดยไม่ได้คิดถึงผลกระทบระยะยาวนะคะ เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเมื่อสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่ควบคุมการยับยั้งชั่งใจ การวางแผน การคิดเชิงจริยธรรมเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะความเหนื่อยล้า การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์หรือความต้องการระยะสั้นมันก็จะมีอิทธิพลมากขึ้น การควบคุมตัวเองให้ทำในสิ่งที่ถูกแม้จะยาก มันก็ทำได้น้อยลงนั่นเองค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าการนอนไม่พอมันจะส่งผลกระทบได้ลึกแล้วก็กว้างขนาดนี้ ตั้งแต่เรื่องประสิทธิภาพการทำงาน ความปลอดภัย ไปจนถึงเรื่องจริยธรรมในองค์กรเลย
ใช่ค่ะ เป็นปัญหาที่ถูกมองข้ามไปเยอะมากๆ ทั้งๆที่ผลกระทบมันมหาศาลจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้สำรวจ 2 สัญญาณหลักที่ช่วยให้เราลองประเมินภาวะหนี้การนอนหลับของตัวเองกันไปแล้วนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ 1 คือการที่เรายังง่วงแล้วก็พลอยหลับได้ง่ายๆในช่วง 10-11 โมงเช้าและ 2 คือการที่เราต้องพึ่งพาคาเฟอีนเพื่อจะทำงานให้ได้ดีในช่วงก่อนเที่ยง 2 ข้อนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่เราไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ และอยากจะย้ำอีกครั้งว่า หนี้การนอนหลับไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกเพลีย หรือประสิทธิภาพงานที่ลดลงเท่านั้นนะคะ แต่มันส่งผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพกายในระยะยาวด้วย ทั้งเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน โรคอ้วน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ป่วยง่ายขึ้น แล้วก็ยังกระทบสุขภาพจิตทำให้เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล อารมณ์แปรปรวนง่ายขึ้นด้วยค่ะ การตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการนอนให้พอ จึงเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพและความสุขที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็คำอธิบายที่ชัดเจนมากๆเลยวันนี้ เราได้เห็นแล้วว่าการนอนนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยจริง ๆ นะครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปใคร่ครวญดูนะครับ ลองนึกภาพว่า ถ้าคืนนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อจะช่วยให้การนอนหลับของเราดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ปริมาณหรือคุณภาพ สิ่งนั้นจะเป็นอะไร อาจจะเป็นการวางมือถือให้ไกลตัวก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง หรือการจัดห้องนอนให้มืดให้เย็นสบาย หรือการเลี่ยงอาหารมื้อหนักๆ หรือคาเฟอีนในช่วงเย็นๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ นะครับ เพราะอย่างที่เราคุยกัน การนอนหลับไม่ใช่แค่การหยุดพัก แต่มันคือช่วงเวลาที่สมองเราได้ทำความสะอาดตัวเอง ผ่านระบบที่เรียกว่า Glymphatic System
ค่ะ ระบบนี้จะทำงานได้ดีที่สุดตอนเราหลับลึก
ครับ การลงทุนกับการนอนก็เหมือนการลงทุนให้สมองเราได้ซ่อมบำรุงชำระล้างของเสีย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สดใสกว่าเดิมครับ